คลิปที่แล้ว low fade คลิปนี้ low hook low hook นักกอล์ฟจะสังเกตว่าการ address เรายังไม่ไปตรงนะครับ เล็งไปทางขวาคือ target ทางขวานะครับ จะที่ต่ำที่สูงก็ได้นะ พอเราจดปุ๊บ จุดสำคัญ back swing back swing ครับ back swing inside เข้ามา เห็นไหมครับ inside เข้ามา downswing จุดสำคัญ นี่ที่โปรเคยออกคลิปไปแล้ว หงายมือซ้ายไปหาลูก เห็นไหมหงายแล้วผ่านไปอย่างนี้ หงายก่อนโดนลูกนะครับโปรยสาธิตหนึ่งลูก ไปขวาแล้วงอเข้ามาซ้ายคือ low hook นะครับ เห็นไหมครับเลี้ยวนี่ เป็นกล้วยหอมมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย อีกลูกนะครับ อีกลูกเอาใหม่ใครฟังไม่ทันเอาใหม่ดูใหม่นะครับ low hook คือถ้าเกิดเราเปลี่ยน target ไปตรงเนี่ยมันก็จะเลี้ยวไปทางซ้าย ดูจะไม่สวยงาม แต่ต้องไปด้านขวาอย่างเงี้ย เป็นมุมปิดนี่แหละครับจดปุ๊บ cock มือเหมือนเดิม back swing inside เข้ามาเห็นไหมครับช้าๆดูนะครับนักกอล์ฟดูนะครับ downswing turn มา ศอกขวาติด เห็นไหมครับ มือจะออกไปในรูปนี้ เห็นไหมครับ มันจะ low fade ใช่ไหม low เลย low hook ไม่ใช่ low fade ครับอันเนี้ย เห็นไหมครับลูกก็จะ สำหรับนักกอล์ฟ ที่มีอุปสรรคและตีอ้อมออกมา โอเคนะครับ สวัสดีครับ ลองฝึกดูครับ